ดังนั้น x 1ลบ x 2ถ้าสมมติเราเอา p เป็นจุด x 1เพราะฉะนั้น x 1เป็น 6 x 2เป็น 0 y 1เป็นลบ2 y 2เป็น 0เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้แล้วว่าตรงนี้คือรูทของ6กำลัง2บวกลบ2กำลัง2ซึ่งมันก็เท่ากับรูทของ36บวกกับ4พูดง่ายๆมันก็คือรูท40รูท40ก็คือรูท4คูณรูท10ซึ่งรูท4คูณรูท10เนี่ย4เนี่ยมันคือ2รูท4เนี่ยคือ2เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่ารูท4คูณรูท10เนี่ยก็คือ2รูท10เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยตอบได้ง่ายๆเลยว่าก็คือตอบข้อ2คือ2รูท10ถามว่าการจะเห็นไหมว่าข้อนี้ง่ายจริง แค่เราจัดรูปพาราโบลาเสร็จปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็เรียบร้อยแล้ว โอเค ทีนี้ อันนี้เนี่ยเป็นระยะทางระหว่างจุดต่อจุดซึ่งเราจะต้องจำสูตรได้ ถ้าเราจำสูตรไม่ได้ว่าระยะห่างระหว่างจุดถึงจุดเป็นเท่านี้เนี่ย ข้อนี้เราก็ทำไม่ได้ โอเคไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ ต้องหา จุด P ให้ได้ ด้วยการ จัดรูปให้เรียบร้อย ต้องหาระยะห่างระหว่างจุดต่อจุดได้ด้วยสูตรนี้ โอเคไหม โอเคนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ2 รูท 10อย่างง่ายดาย สรุปข้อนี้จริงๆไม่ยากแค่มี2ประเด็นหลักๆก็คือ 1 คือหาให้ได้ว่าจุดวกกลับเนี่ยคือจุดยอดนะอยู่ตรงไหน 2 คือระยะห่างระหว่างจุดถึงจุดสูตรคืออะไรแทนค่าหาคำตอบข้อนี้เป็นข้อที่ง่ายข้อหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราควรจะเก็บคะแนนได้อย่าคิดเลขผิด เท่านั้นเอง โอเค โอเค ข้อนี้เขาบอกว่าฟังก์ชัน y เท่ากับ fx เนี่ยสามารถวาดรูปได้แบบนี้นะ เขาถามว่า fx ข้อไหนถูก ถูกไหม กราฟแบบนี้นะ ช้อยเป็นแบบนี้ แค่เห็นช้อยก็อยากจะเลิกทำเต็มที่มากข้อนี้ ข้อนี้เนี่ยมีวิธีการทำอยู่2วิธีด้วยกัน วิธีแรกเนี่ยเป็นวิธีของเด็กธรรมดาธรรมดา หมายความว่ายังไงเด็กธรรมดาธรรมดา คือเห็นโจทย์เขาทำอะไร คิดไปตรงๆนั่นแหละ กับอีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีของเด็กพิเศษพิเศษ พิเศษยังไง พิเศษคือไม่ธรรมดา คือคิดแบบเด็กธรรมดาไม่ได้ เนื่องจากว่าจัดรูปไม่เป็น ทำไม่เป็น ไม่รู้ว่ากราฟเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเราจะมีวิธีพิเศษพิเศษ แต่ก่อนจะไปดูวิธีพิเศษเนี่ย เรามาดูวิธีธรรมดากันก่อนดีกว่า คิดข้อนี้แล้วก็ขำๆนะ บางคนเนี่ยบอกโหข้อนี้ยากมาก กราฟบ้าอะไรใครจะไปรู้จักเนี่ยกราฟเป็นแบบ absolute ด้วย ใช่ไหม จะบอกว่า พี่นึกถึงเพื่อนพี่คนหนึ่ง เดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่าทำวิธีพิเศษอะไร และจะขำมาก โอเค ก่อนอื่นพี่จะสอนเรื่องกราฟ absolute ก่อน กราฟ absolute เนี่ยจะเป็นกราฟ V shape โอเคไหม คือจริงๆแล้วกราฟ absolute เนี่ยมันก็เกิดมาจากกราฟเส้นตรงนั่นแหละ ถ้าน้องจำได้กราฟ y เท่ากับ x นี่เป็นยังไง กราฟ y เท่ากับ x เนี่ยคือกราฟที่ ผ่านจุดศูนย์ศูนย์แล้วก็ความชันเท่ากับ1ถูกไหม นั่นคือกราฟ y เท่ากับ x ถามว่าพอมันเป็น y เท่ากับ absolute x เนี่ย กราฟเป็นยังไง กราฟเนี่ย ก็เกือบจะเหมือนเดิม ตรงนี้มันจะลากขึ้นไป y เท่ากับ x slope เท่ากับ1เหมือนกันเลย แต่กราฟข้างขวาไอ้ข้างซ้ายเนี่ยจะผิดปกติไปนิดนึง คือเรารู้ว่า y เท่ากับ fx เนี่ยแปลว่า y ต้องเป็นบวกเสมอเนื่องจากว่า fx นี่มันใส่ absolute ด้วย เพราะฉะนั้นค่าตรงส่วนนี้ที่มันทำให้ y เป็นลบเนี่ยมันจะถูกเด้งกลับขึ้นไปเสมือนเรากระจกมาวางบนแกน x เพราะฉะนั้นกราฟจะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วกราฟ y เท่ากับ fx เนี่ยจะเป็นรูป v shape เยี่ยงนี้ โอเคนะ เพราะฉะนั้นจากการที่เราเคยเรียนมาว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราใส่ลบ1บวก1เป็นการเลื่อนแกนตามปกติถูกไหม เพราะฉะนั้นจากช้อยข้อแรกบอกว่าเป็น1ลบ fx ก่อนอื่นเพื่อนเลยเนี่ย เนื่องจากว่า y เท่ากับ fx เนี่ยมันเป็นกราฟนี้ เป็นกราฟ v shape อันนี้ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า ถ้าเราพูดถึง y เท่ากับลบ fx เนี่ย มันก็คือการกลับ ของ V shape ตะกี้ เพราะฉะนั้นกราฟมันก็จะเป็นลักษณะนี้ เพราะตอนแรกมันเป็นอย่างนี้ถูกไหม อันนี้คือ y เท่ากับ fx เพราะฉะนั้นเราใส่ลบเข้าไปข้างหน้ากราฟก็จะตีกลับถูกไหมเพราะค่า y จะกลายเป็นลบหมดเลย เพราะฉะนั้นกราฟสีดำทึบๆข้างล่างเนี่ยก็คือ y เท่ากับลบ fx ดังนั้นเราเอา1บวกเข้าไป1บวกก็คือเลื่อนที่แกน y ถูกไหมบวก1เนี่ยจะเลื่อนที่แกน y เพราะไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรในพจน์ x เลย เพราะฉะนั้นมันเลื่อนที่แกน y เลื่อนเข้าไปบวก1หน่วย แสดงว่าตรงนี้มันต้องหยิบกราฟสีดำเนี่ยพุ่งขึ้นไป1หน่วย เพราะฉะนั้นตรงนี้มันอยู่ที่0 0 ก็จะกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วตรงนี้มันมาอยู่ที่0 1เป็นกราฟรูปเดิมเลย ถูกไหม อันนี้จะกลายเป็น y เท่ากับ1ลบ absolute x สังเกตกันว่ากราฟนี้ง่ายมากเลยเนาะ ใช่ไหมใช่ไหม ไม่เคยเรียนกันว่ากราฟอะไรที่ง่ายขนาดนี้ก่อนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคือกราฟข้อ1สังเกตหน้า x มันเป็นลบ เพราะฉะนั้น กราฟเนี่ยจะเป็นกราฟคว่ำ นะ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย ทำไม ตัดทิ้งนี่เลย ไม่ใช่แน่นอนกราฟมันหงายทื่อลือขนาดนี้ ถึงแม้ว่าจุดตรงนี้จะเป็นจุดเดียวกัน แต่กราฟเนื่องจากมันเป็นกราฟคว่ำเพราะฉะนั้น ผิดแน่นอน โอเคมาดู choice ต่อไปเป็น1บวก absolute x เมื่อกี้นี้ตอนแรกเราได้กราฟ y เท่ากับ fx ไปแล้วถูกไหม คือเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการจะวาดกราฟ y เท่ากับ absolute x บวก1ก็คือเป็นการเลื่อนขึ้นไปตามแกน y อีก1หน่วยถูกไหม เพราะฉะนั้น กราฟสุดท้ายตรงนี้จะเป็นอย่างนี้ ถูกไหม เหมือนยกกราฟขึ้นไป1หน่วย เพราะฉะนั้นสังเกตจริงๆแล้วมันเป็นรูปเดียวกันแล้วถูกไหม เนี่ย ตัดที่0 1โอเคปะ ตัดที่0 1กราฟเป็น V shape ขึ้นไป เพราะจริงๆอันเนี้ยมันก็เลยตอบว่า fx ของข้อนี้เนี่ยนะของกราฟรูปเนี้ยเป็น choice ข้อ2แต่ถึงกระนั้นพี่ก็จะวาดอีก2 choice ที่เหลือให้ดูด้วย โอเคไหม อ่ะฮะ2 choice ที่เหลือเนี่ยจะวาดแบบแปลกๆนิดนึง นะ โอเค แต่อย่าลืมว่ายังไงก็ตามที่มันเป็น absolute กราฟออกมาจะต้องเป็น V shape